สาระในส่วนของเงาะที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับก็คงเป็นประเด็นในเรื่องของความเสียหายของเงาะในระยะของการพัฒนาใบ หมายความว่าเราจะเห็นความผิดปกติเห็นความเสียหายจากเงาะในส่วนของใบ ซึ่งความเสียหายเหล่านั้นบางครั้งเราอาจจะวิเคราะห์ได้ถูกต้องแต่ในบางกรณีหรือบางครั้งเราก็อาจจะพบ ว่าสิ่งที่เราวิเคราะห์แล้วตัดสินใจแก้แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นเรามาดูประเด็นตรงนี้กันนะครับก่อนอื่นเราแยกศัตรูพืชหรือแยกความเสียหายของเงาะออกมาเนี่ยก็จะเป็นสองหลักการสำคัญก็คือส่วนของใบของเงาะที่เสียหายจาก ศัตรูพืชที่มีสาเหตุอย่างเช่นโรค โรคก็เป็นเชื้อรานะครับหรือจะเป็นแมลงหรือจะเป็นหนอนหรือจะเป็นเพลี้ยหรือจะเป็นด้วงแมลงปีกแข็งเอ้านั่นหมายความว่าเรามีตัวตนที่เป็นตัวที่ทำให้เรารู้ว่าเป็นความเสียหาย แต่ในขณะเดียวกัน บางครั้งเราก็เริ่มเห็นความผิดปกติจนจุดสีดำมีหนวดหนวดก็จะมีปุ่มเป็นปมแล้วเขาก็ไปเจาะอยู่ตามกิ่งหรือเปล่าอะไรเหล่านี้เป็นต้น ซึ่งบางครั้งเนี่ย เรา มองไปถึงตัวที่ไม่มีสาเหตุ ที่ไม่มีสาเหตุอย่างเช่นอาการใบเล็กแคะแกนก็โรคหงอย นะครับโรคหงอยกรณีของเอ่อยอดหรือใบที่มีแสดงอาการแคระแกรนก็แสดงถึง กรณีของความสมบูรณ์กรณีของอาการใบไหม้ก็เป็นส่วนหนึ่งหรืออาการขอบใบแห้ง หรือกรณีที่ เป็นส่วนที่เราไม่พบสาเหตุอะไรเลย แต่ใบหรือก็ต้นก็แสดงสภาวะทรุดโทรม นี่คือประเด็นความเสียหายที่เราต้องแยกออกมาว่ามีสาเหตุกับไม่มีสาเหตุทีนี้ถ้าหากว่าในส่วนของกรณีที่มีสาเหตุ เราก็แยกออกมาได้เป็นในเรื่องของแมลง ของเชื้อรานะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแมลงเชื้อราสาหร่ายตะไคร่ก็คือจุดสนิมหรือสาหร่ายบางตัวเข้าไปทำลายระบบรากที่ทำให้เป็นมูลเหตุที่ทำให้เกิดโรคหงอย หรือต้นสภาวะทรุดโทรม หรือจะเป็นในกลุ่มของเชื้อราอื่นๆอย่างเช่นโรคใบจุดโรคใบไหม้แอนแทรคโนสขอบใบแห้งอันนี้ก็จะเป็นกรณีต่อมา คือเชื้อรา ส่วนกรณีของไรเราพบน้อยแต่ก็พบบ้างนะครับอยู่ในกลุ่มของสัตว์ศัตรูพืช ซึ่ง ในส่วนของเงาะไม่ค่อยจะมีบทบาทมากนักกับความเสียหายในด้านของตัวอื่นๆล่ะ ที่สำคัญครับก็คือหนอนเจาะกิ่ง ในกลุ่มของแมลงนั้นมีทั้งแมลงกัดกินแมลงเขี่ยดูด และก็ในส่วนของการเจาะกิ่งเรียกว่าหนอนเจาะกิ่งนั่นเอง ประเด็นตรงนี้จึงเป็นส่วนที่เราจะต้องวิเคราะห์แล้วก็ตรวจสอบเป็น เฉพาะอาการที่แสดงออกมา เรามาเริ่มต้นจากในส่วนของแมลงนะครับแมลงนั้นเราก็ต้องแบ่งออกมาเป็นประเภทปากกัดกินปากเขี่ยดูดหรืออะไรก็ตามเราเริ่มต้นจากปากกัดกินก่อน ปากกัดกินกลุ่มแรกที่จะทำให้เงาะเสียหายนั่นก็คือในกลุ่มของหนอนคืบกินใบ เราทราบดีครับว่าเงาะนั้นเป็นพืชที่หนอนนั้นมีหลากหลายชนิดเท่าที่เราเคยเก็บตัวเลขนะครับอาจจะมีหนอนหนังเหนียวหนอนบุ้งหนอนกระทู้หนอน มังกรหนอนที่ตำตัวในลักษณะที่เป็นคล้ายๆกิ่ง ทั้งหมดเนี่ย ก็คือกลุ่มปากกัดกินก็คือกลุ่มของหนอน ซึ่งตัวที่เป็นตัวที่เป็นมูลเหตุหลักก็คือผีเสื้อกลางคืนไม่ใช่ผีเสื้อกลางวันนะครับ ผีเสื้อที่มาวางไข่แล้วกลายเป็นหนอนกินใบเงาะเป็นผีเสื้อกลางคืน เพราะฉะนั้นในส่วนของแนวทาง ถ้าเราต้องการจะสำรวจ เราไม่ต้องไปติดไฟสำรวจนะครับ การติดกับดักไฟสำรวจ ในสวนเงาะ ไม่ใช่วิธีปฏิบัติ พอท่านฟังตรงนี้หลายท่านอาจจะบอกว่าเอ้า เนี่ยราชการในคู่มือในเอกสารในตำราเนี่ยเขาบอกกันทุกอันนะว่าให้ติดกับดักแสงไฟ จริงๆแล้ว ถูกต้องครับ แต่เราไม่แนะนำให้ติดภายในสวน ถ้าในกรณีที่ท่านอยากจะสำรวจ นะครับปริมาณผีเสื้อ กลางคืนเนี่ย ท่านไปติดในบริเวณนอกสวนของท่าน จะลงในแหล่งใดก็ตามครับแต่ขอให้เป็นพื้นที่นอกสวนก็แล้วกัน อันนี้ก็คือสิ่งที่ควรจะปฏิบัติ แต่ถึงท่านจะทำการสำรวจไป มันก็อาจจะได้เกิดประโยชน์น้อย แต่ถ้าหากว่าเราจะให้ได้เกิดประโยชน์มาก เราใช้กับดักแสงไฟไปลงอยู่ในสระน้ำที่เราเลี้ยงปลาหรือว่าในแหล่งที่เรามีกับดักอย่างเช่นอ่างที่โรยด้วยน้ำมันเพื่อที่จะไม่ให้ผีเสื้อนั้นขึ้นมา อันนั้นก็พอที่จะ ถือว่าเป็นการดีแต่ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเมื่อไหร่ผีเสื้อมาวางกลางคืนเราก็ขอดูแค่ผีเสื้อกลางวันถ้าผีเสื้อกลางวันเยอะมาก ก็นั่นหมายความว่าผีเสื้อกลางคืนก็จะมาก แค่เพียงเท่านี้ตามดีที่สุด สำรวจก็คือดูตรวจเมื่อมีใบอ่อน หรืออาจจะพบเล็กน้อยหรืออาจจะได้ยินจากเพื่อนชาวสวนหรืออาจจะได้ยินจากรายการ วิทยุการเกษตรในรายการเกษตรไทยก้าวไกลกับชัยพฤกษ์เราก็ต้องไปสำรวจสำรวจพบเราถึงจะรีบทำการกำจัด ถ้าไม่พบเราก็สำรวจต่อไป เพราะฉะนั้นในสารที่ใช้ในการควบคุมหนอนนั้นเราก็จะเน้นไปที่ในกลุ่มของกลุ่มที่ทำลายหนอนโดยตรงนะครับ อย่างเช่นในส่วนของตัวไซเปอร์มิทิน ไซเปอร์มิทินเป็นยากลุ่มควบคุมหนอน หรือในกรณีที่ เราใช้ ในกลุ่มของทั้งเพลี้ยทั้งหนอนก็อีบาเมกติน แต่ถ้าเป็นหนอนโดยตรงละวันนี้เราก็มีในส่วนของอาวาทา เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดที่ให้ผลในการควบคุมได้ดีได้ระยะยาวอวทาก็จะเป็นสารในกลุ่มควบคุมหนอนโดยเฉพาะของบริษัทเจียไตในส่วนต่อมา นอกจากในส่วนของหนอนที่เป็นตัวปักกัดกิน ก็จะมีในส่วนของแมลงปีกแข็งซึ่งตอนนี้มีข้อสังเกตเลยนะครับว่ามันเริ่มมีการระบาดในไม้ผลโดยเฉพาะในแหล่งที่อยู่ทางเขตอำเภอขลุงทางเขื่อนคีรีธารทางบอเวนทางพื้นที่สูงก็บอกว่าทางโป่งน้ำร้อนเองก็บอกเอ๊ะมันเหมือนมีหมอกลงเหมือนมีลมหนาวมามีไอเย็นมาไอแมลงปีกแข็งก็คือแมงนูนแมงค่อมทองถ้าค่อมทองเนี่ยในมะม่วงก็มาในลำไยก็ลงแมลงนูนก็ลงทุกพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะ ลำไย เราไม่เห็นตัวนะครับเราก็จะเห็นแต่รอยขาดวิ่นแล้วก็บางครั้งอาจจะพบมูลหรือขี้ของมันเป็นก้อนกลมๆขนาดเล็ก กลุ่มนี้เราก็ต้องใช้สารเคมีเฉพาะ เราไม่มียาที่จะไปฉีดตรงตัวได้ แต่เรามีสารเคมีที่ฉีดไปที่ใบ หลังจากมันมากัดกินใบมันก็จะกินเอาสารเคมีเข้าไปกลุ่มนี้ก็ได้แก่คาร์บาริลเรารู้จักกันในนามของคาร์บาริลก็คืออย่างเช่นเซเว่นแปดสิบห้า อันนี้คือโดยเฉพาะนะครับนี่คือกลุ่มที่สอง ที่เป็นกลุ่มของ ตัวแมลงปีกแข็งที่มากัดกินใบ กลุ่มที่สามนะครับเราจะเห็นว่าลักษณะของยอดเงาะเนี่ยมันจะแห้งตายเป็นกิ่งๆกรณีของการแห้งตายเป็นกิ่งๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกิ่งยอดยอดกิ่งอ่อนๆที่เราเคยพบและก็เป็นเหตุสำคัญก็มีอยู่สองตัวคือด้วงหนวดยาวกับหนอนเจาะกิ่ง ลักษณะของหนอนเจาะกิ่งนั้นจะเป็นกิ่งใหม่ที่เป็นกิ่งที่มีความสด แล้วแห้งเฉพาะปลายยอดของกิ่ง ดังนั้นในส่วนของการสำรวจเนี่ยถ้าเราพบเราก็ไปเอากิ่งเงาะมาแล้วผ่าดูภายในเราก็จะพบเห็นหนอน นั่นคือตัวที่เป็นทำให้เกิดยอดแห้งตาย เวลาที่เราจะควบคุมเราก็ใช้สารเคมีในกลุ่มของคลอไพริฟอสบวกไซเปอร์เมทิล คลอไพริฟอสบวกไซเปอร์เมทิลนั้นก็จะให้ผลในการกำจัดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อันนี้คือกลุ่มที่ใช้ในการควบคุมหนอนเจาะกิ่งหนอนเจาะยอดหนอนเจาะต้น ถ้าในเงาะก็จะเป็นหนอนเจาะยอดนั่นเอง หรือจะเป็นในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็อย่างเช่นตัวโปรพิโนฟอสบวกไซเปอร์เมทิลโปรสามารถที่จะนำมาใช้ในการควบคุมหนอนเจาะกิ่งได้ และก็ได้ทั้งเพลี้ยทั้งหนอนในเวลาเดียวกัน เราพบเห็นความแตกต่างหลายกลุ่มแล้วนะครับ มาดูศัตรูต่อมา ทีนี้ในกรณีของแมลงค่อมทองกับแมงนูนเนี่ยเป็นแมลงกลุ่มเดียวกันปากกัดกินเหมือนกัน หลายท่านก็ให้ความสนใจกับตัวเมทโทมิลอย่างเอาคอไพลิฟอร์ดไปบวกเมทโทมิลหรือจะเอาเมทโทมิลบวกยาตัวอื่นดีไหมคือถ้าเรามีหาได้ก็ดีครับ ผมเรียนนะครับว่าขณะนี้เนี่ยทางกรมวิชาการเกษตรก็ได้เริ่มที่ มอบหรือให้ทางบริษัทได้เริ่มเข้ายื่นเพื่อทำการ จดทะเบียน แล้วก็ทำการนำเสนอในเรื่องของผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของเมทโทมิลแล้วมีรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรจะได้นำมาเสนอต่อไป ก็เท่ากับว่ายังพอมีโอกาสที่จะได้ใช้เพราะมันเป็นยากลุ่มที่ปลอดภัยในช่วงระยะดอกกรณีของศัตรูต่อมานะครับในกลุ่มของแมลงที่เราจะพบความเสียหายกับใบก็คืออาการอยู่ดีๆลักษณะใบอ่อนก็มีอาการฝ่อมาพบแล้วก็ตัวอันตรายตรงนี้ก็คือ หนอนซึ่งเรายังไม่สามารถที่จะไปเปิดตำราดูได้ว่ามันเป็นตัวชื่ออะไรแต่ที่สำคัญก็คือมันเจาะอยู่ที่เส้นกลางใบ ทำให้ใบอ่อนนั้นมีอาการเสียหายนะครับเราพบตัวอ่อนอยู่ในบริเวณเส้นกลางใบเพราะฉะนั้นในกรณีที่ท่านใช้คอไพลิฟอร์ดบวกไซเปอร์เมทิลหรือใช้ ตัว สารอย่างเช่นตัวเอลาโปรตินในการฉีดพ่นในช่วงใบอ่อนท่านก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วย ในส่วนของแมลงนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ กลุ่มที่ใช้ปากเขี่ยดูด ถ้าอย่างปากเขี่ยดูดเรารู้ดีครับว่าเพลี้ยไฟ คือจริงๆเนี่ยผมอยากจะอธิบายอย่างนี้ว่าผมให้สาระความสำคัญกับเพลี้ยไฟในเงาะเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ลำดับสุดท้าย เพราะว่าเวลาที่เพลี้ยไฟเขาระบาดนั้นเขามีพืชอาหารก็คือ ช่อดอกเงาะ แต่ในระหว่างที่เรากำลังพัฒนาใบเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยพบสภาวะที่เงาะกำลังออกดอกแล้วปนใบอ่อนเพราะเมื่อนั้นเนี่ยเราก็ควบคุมช่อดอกอยู่แล้วนะครับพอควบคุมเพลี้ยไฟในช่อดอก เราก็ถือว่ามาควบคุมเพลี้ยไฟในระยะใบด้วยเพราะฉะนั้นจึงอยากจะนำเรียนว่ากรณีปากเขี่ยดูดในส่วนของใบเงาะเพลี้ยไฟมีส่วนครับ เคยพบการระบาดแต่ว่าก็จะไม่พบความรุนแรงในใบที่หนึ่งใบที่สองเราอาจจะไปพบเฉพาะใบที่สามคือใบที่เกิดขึ้นในระยะออกดอกช่วงปลายฝนเท่านั้นซึ่งถ้าหากว่าเราพบการระบาดเราก็สามารถที่จะควบคุมได้ด้วยในกลุ่มของอะบาเมกตินหรือจะเป็นอีบาเมกตินเฟนโตเอตหรือจะเป็นในส่วนของสารกำจัดแมลงนะครับในกลุ่มดูดซึมโปรพิโนฟอสบวกไซเปอร์เมทิลหรือท่านจะบวกในกลุ่มของตัวเมโทมิลหรือจะเป็นในกลุ่มโดยเฉพาะอิมิดาโครปิกก็อย่างเช่นโปรวาโดเจ็ดเจ็ดศูนย์โมแรน ก็ให้ผลในการควบคุมได้ เพราะฉะนั้นกรณีของเพลี้ยไฟในใบเงาะ พบบ้างแต่จะพบเฉพาะช่วง เรื่องของเพลี้ยแป้งกับเพลี้ยหอยล่ะ ในกรณีของเพลี้ยหอยเราพบการระบาดน้อยมากนะครับพบการระบาดน้อยมากในตัวของเงาะ เพลี้ยแป้งเองก็พบบ้างแต่ว่าจะเป็นการพบอยู่ในระยะช่อดอก และก็ในระยะของผล แต่ว่าบางครั้งเนี่ยถ้ามีการระบาดมากๆมันก็จะมาอาศัยอยู่ตามลำต้นเพราะฉะนั้นศัตรูทั้งสองตัวนี้เรายังคงเน้นย้ำอยู่เหมือนเดิมว่าถ้าในกรณีที่ท่านไปพบเพี้ยหอย อยู่ใต้ใบของเงาะอยู่ตามกิ่ง แล้วก็ใต้ใบส่วนใหญ่มันหลบเพราะว่าเราพ่นสารเคมีด้านนอก ไม่ค่อยพ่นด้านในดังนั้นผมก็แนะนำว่าเวลาที่เราพ่นสารเคมีนั้นเราอาจจะต้องยิงทะแยงมุมภายใต้ผิวใบหรือใต้ใบได้ยิ่งดี สารที่เราจะใช้ในกลุ่มนี้ก็เป็นคาร์บาริลบวกกับกำมะถันก็คือยกตัวอย่างเช่นคาร์บาริลคือเซเว่นแปดสิบห้าบวกกับกำมะถันอย่างละสามร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรก็ให้ผลในการควบคุมเพี้ยแป้งได้ โทษนะครับเพี้ยหอยได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ในส่วนของเพลี้ยแป้งนั้นเราก็คงจะต้องหันมาดูกลุ่มยา กลุ่มยาที่จะใช้ในการควบคุมเพลี้ยแป้งอาจจะเป็นกลุ่มพิเศษกลุ่มเพลี้ยแป้งนั้นอย่างเช่นในกลุ่มของตัวเอฟโฟเรีย แล้วยาเชื้อที่จะนำมาใช้ก็คือในกลุ่มของบัวเรีย สำคัญมากเลยนะครับหรือจะเป็นตัวโตกุไทออนของอลิสตาใช้ได้ทั้งเพี้ยแป้งแล้วก็เพี้ยหอย สารจับใบมีผลสูงสุดสารจับใบหรือสารเสริมประสิทธิภาพย่อมมีผลในการเพิ่มประสิทธิภาพของยา วันนี้ซุปเปอร์แอคชั่นเป็นสารเสริมประสิทธิภาพจากพืช ได้จัดรายการพิเศษนะครับห้าแถมหนึ่ง ส่วนกรณีตัวไวท์ออยถือว่ามีความสำคัญมากกับศัตรูสองชนิดนี้เพราะฉะนั้นในกรณีที่ท่านใช้สารเคมีในการควบคุมเพี้ยหอยเพี้ยแป้งเนี่ยใจว่าเรามีปัจจัยเหล่านี้อยู่แล้วศัตรูตัวต่อมาครับเราพบบ้างในบางพื้นที่ลักษณะก็เป็นเหมือนกับกรณีที่เราพบว่าเงาะนั้นมีสภาพใบที่ค่อนข้างจะทรุดโทรม และพอเรารอบรอบไล่หาสาเหตุจริงๆเรากลับไปพบในเรื่องของหนอนควั่นต้น ซึ่ง กลุ่มของหนอนควั่นต้นเงาะนั้นก็มีบ้างเพราะฉะนั้น ในบางกรณีที่อยากจะให้ท่านทราบไว้ก็คือแค่เพียงสำรวจ การสำรวจเวลาที่เราสำรวจหนอนควั่นกิ่งควั่นต้นนั้นขอให้ดูให้ทั่วเท่านั้นเองถ้าไม่มีก็ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปทำการกำจัด อย่าลืมนะครับแมลง เราต้องพบตัวเราถึงจะควบคุมทีนี้มาดูกันต่อมาว่านอกจากแมลงเหล่านี้แล้วมีศัตรูอะไรบ้างอีกหรือไม่ ผมก็เรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันอาจจะมีในเรื่องของศัตรูบ้างแต่ว่าก็ไม่ใช่ศัตรูทางใบเพราะวันนี้เราจะคุยเฉพาะประเด็นเรื่องของใบในของเงาะเท่านั้นก็จะสรุปแค่ประเด็นตรงนี้ ทีนี้เราก็ต้องมาดูต่อครับว่าแล้วในส่วนของความเสียหายของใบเงาะ เกิดจากโรคโรคมีอะไรบ้างส่วนใหญ่แล้วก็จะมีในเรื่องของเชื้อรา เชื้อราที่เป็นสาเหตุของเงาะส่วนใหญ่นะครับจะเป็นโรคใบจุด โรคใบจุด โรคใบจุดเป็นอย่างไรก็หมายความว่าใบอ่อนจะมีลักษณะเป็นจุดแผลสีน้ำตาล จุดทะลุบ้างไม่ทะลุบ้าง เชื้ออะไรเชื้อนั้นมีหลากหลายมากเลยนะครับ จะเป็นในส่วนของพวกเซอร์โคสปอร่าก็มีแอนแทกโนดก็มีเชื้อราอื่นๆมี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังอยากจะให้ท่านได้ป้องกันโรคใบจุดก่อน โรคใบจุดก็คือสารเคมีกลุ่มพื้นฐานซีเนป นะครับแคปแทนแมนโคเซปโปปิเนป โปปิเนปก็แอนทาโคน แมนโคเซป ซีเนป เบลคุดอันนี้เราถือว่าเราใช้เป็นพื้นฐานสำหรับการป้องกันโรคใบจุด เอ้าแล้วใช้ตัวเดียวหรือไม่ต้องใช้ผสมอย่างอื่นเหรอไม่ต้องครับ เพราะในกรณีของการระบาดในเงาะในลักษณะใบเนี่ยจะไม่ค่อยรุนแรง ไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องไปผสม กรณีของการที่เราจะนำไปผสมระหว่างอย่างเช่น ตัวแคปแทนบวกคาเบนดาซิม เบลคุดบวกคาเบนฟรินบวกแอนทราโคนก็คือโปรปิเนตบวกฟินหรือจะเป็นตัวโปพิโนฟอสนะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัว มาทเนตนะครับมาทเนตของ บริษัทกรีนลิฟ นั่นหมายความว่าเราเริ่มพบการระบาดของกลุ่มเชื้อรา สองชนิดทั้งที่ใบและที่ดอกหรือที่ผล แสดงว่ามีเชื้อราหลายกลุ่ม เราจึงจะทำการใช้สารเคมีสองตัวคือสัมผัสกับดูดซึมเพราะฉะนั้นในระยะของใบนั้นจริงๆเราก็ใช้สารเคมีกลุ่มพื้นฐานแคปแทนนะครับแมนโคเซป โปปินเนต หรือจะเป็นตัวเบลคุดก็แล้วแต่อันนี้เราควบคุมได้ ก็มีความจำเป็นแค่นี้ ตัวต่อมา นอกจากโรคใบจุด มันก็จะเป็นในเรื่องของ แอนแทรกโนด แอนแทรกโนดนั้นจะเกิดขึ้นกับใบเงาะในรุ่นเดียวนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะไปเกิดในช่วงปลายฝนต้นหนาวคือกลางวันร้อนกลางคืนชื้นกลางวันร้อนกลางคืนมีฝนตก เราก็จะใช้ในกลุ่มของแอนแทรกโนดอย่างเช่นตัวโปรคอลาด หรือจะเป็นแมนโคเซตบวกคาเบนเบลคุดบวกคาเบนแคปแทนบวกคาเบนขอให้บวกคาเบนเป็นหลักก็ถือว่าเราสอบผ่านละ เป็นยาสองตัว และยิ่งน้ำค้างแรง ใบเขาอาจจะเปียกแล้วก็มาซ้อนกันเป็นใบไหม้ก็กลายเป็นเชื้อแอนแทรกโนดอันนี้คือช่วงปลายฝนต้นหนาวอันนั้นก็จะเป็นเรื่องที่เราควรจะปฏิบัติแต่ถ้าในช่วงระยะใบ ไม่มีความจำเป็น เชื้อราอื่นๆไฟทอปธอร่ามีไหมไม่เคยพบนะครับเรายังไม่เคยพบในกรณีของเงาะเนี่ย เนื่องจาก การระบาดไม่มีพืชอาหารถ้าเป็นในเงาะ แล้วฝนตกชุกแล้วมีผลผลิตอ่ะเงาะมีความหวานอันนั้นก็จะเป็นไฟทอปธอร่าพาราซิติก้าซึ่งมาจากยางพาราอันนั้นเป็นไปได้แต่ใบเงาะไม่มีความหวานครับเพราะฉะนั้นเชื้อไฟทอปธอร่าก็จะไม่ระบาด ขาวซึ่งเกิดจากที่ใบที่ดอก ที่ผลทุเรียนที่เงาะที่ผลเงาะที่ใบก็เจอ ดังนั้นในกลุ่มนี้เนี่ยจึงเป็นกลุ่มที่เราสามารถจะใช้สารเคมี เฉพาะช่วงของปลายฝน ช่วงของต้นหนาวเท่านั้นเองที่จะมีการระบาด เบลคุดจะถือเป็นยาโดยเฉพาะเจาะจงกับเชื้อราออยเดียมป้องกันด้วยกำมะถันนะครับเราก็ยังป้องกันได้ใช้กำมะถันป้องกัน ทีนี้ในกลุ่มของสมัยก่อนจะเป็นพวกไตดีมอฟพวกคาริกซินเหล่านี้เป็นต้น ทีนี้เราก็ต้องมาดูต่อว่า ในกลุ่มเชื้อราเหล่านี้เนี่ย ความจำเป็นในเรื่องของใบส่วนใหญ่แล้ว ถ้ามีการระบาดเราถึงควบคุมถ้าไม่มีคือถ้าอากาศไม่เอื้อเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปควบคุม แต่ที่สำคัญมันมีอีกตัวหนึ่งนะครับในช่วงนั้นก็คือลาน้ำค้าง คำว่าลาน้ำค้างเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเชื้อที่เขาเรียกในตระกูลพืชตระกูลแตง ของเราเนี่ยเรียกเพราะว่าน้ำค้างมันแรง เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะที่มีน้ำค้างลง เราไม่ได้กำจัดลาน้ำค้างนะครับลาน้ำค้าง เราก็ใช้ในกลุ่มของตัวซาพลอน ไตรโฟลีนก็คือซาพลอน ถ้าเรามีซาพลอนเราก็ฉีดไป เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะที่มีหมอกลงมีความชื้นสูงกลางวันร้อนเนี่ยหรือมีน้ำค้างแรง เราใช้น้ำเป็นตัวล้างก็แค่ เพียงเท่านี้เราก็แก้ปัญหาได้ถ้าท่านทำได้ ผมย้ำนะครับว่าคำว่าลาน้ำค้างไม่ใช่เชื้อราน้ำค้าง ไม่ใช่ powdery mildew แต่มันเป็นเหตุที่เกิดขึ้นใบเสียหายในช่วงที่น้ำค้างแรงเพราะฉะนั้นเราก็ล้างด้วยน้ำถ้าทำได้ถ้าทำไม่ได้เราก็ใช้สารเคมีช่วยแคปแทนบวกคาเบนแคปแทนบวกคาเบนดาซิมแค่นี้เราก็แก้ปัญหาได้นะครับซึ่งจะตรงกับในส่วนของเงาะเพราะว่าตัวแคปแทนบวกคาเบนนี่มันครอบคลุมได้เกือบทุกชนิดอันนี้คืออีกกลุ่มทีนี้มาดูกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งครับตระกูลตะไคร่หรือตระกูลสาหร่ายนั่นก็คือจุดสนิมหรือจุดสลาย จุดสนิมหรือจุดสลายนั้นจัดอยู่ในกลุ่มตระกูลตะไคร่ ไม่ใช่เชื้อรานะครับแต่มันก็รวมๆอยู่แหละ เพราะฉะนั้นตัวที่จะเอามาใช้ในการปกป้อง ผมให้ท่านเข้าใจว่าเราจะต้องยึดพื้นที่ไม่ให้เชื้อราเกิด ก็คือสารประกอบทองแดง copper copper โคปีนาเป็น copper oxychloride ของเอราวัณ copper เขียวถ้า copper แดงอะนอดอก นะครับ copper ไฮดรอกไซด์ก็คือฟังกุลานโคไซ copper ซัลเฟตก็ควบคุมในตระกูลจุดสาหร่ายเหล่านี้ เรามีผลิตภัณฑ์ครบนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ คิวแม็ก คอปเตอร์ ตัวทองแดงมีคุณสมบัติในการที่จะไปย่อยสลายในกลุ่มพลังงานที่จะทำให้เชื้อ จุดสนิมไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตหรือมีชีวิตต่อไปได้เขาจะไปย่อยพลังงานตรงนี้นี่คือคุณสมบัติทั้งหมดก็จะเป็นในกลุ่มของความเสียหายของใบเงาะที่เกิดจากคือเราหาสาเหตุอะไรไม่เจอเลยมันมีลักษณะต้นใบก็เล็กลงใบก็แคละแกนใบก็ไม่ค่อยพัฒนาใบก็ไม่ใหญ่ไม่โต แถมยังไม่ค่อยจะยอมมีการแตกใบอ่อน ซึ่งอาการเหล่านี้ จะ ต้องสำรวจนะครับ กรณีของความหมายของการสำรวจที่ผมอยากให้ท่านปฏิบัติคือ ถ้าเราพบว่ามันเป็นบางต้นอาจจะอยู่ตรงนี้สองต้นสามต้นห้าต้นสิบต้น คือทั้งแปลงเรามีเงาะร้อยต้นสองร้อยต้นสามร้อยต้นแต่มันจะเป็นห้าต้นสิบต้นยี่สิบต้นอยู่เฉพาะในกลุ่มตรงนี้ ตรงนี้พอที่จะเรียนยืนยันได้ว่า มันมีสาเหตุครับนั่นก็คือเขาเรียกว่าโรคหงอยที่มันเกิดจากสาหร่ายหรือตะไคร่ที่อยู่ในดินไปทำงานหรือไปทำลายระบบรากร่วมกับในส่วนของ ไส้เดือนฝอย ในศัพท์ภาษาไส้เดือนฝอยเขาเรียกว่าพวกเนมาโทด เพราะฉะนั้นในต้นเหล่าเนินการตรงนั้นอันนี้คือกรณีที่เราสำรวจแล้วมันมีบางต้นบางจุดบางกลุ่ม ไม่ต้องไปรักษาครับ ลำดับแรกคือลองตัดแต่งดูถ้าเราตัดแต่งดูแล้วมันไม่ฟื้นก็ต้องจัดการถึงขั้นที่ผมได้อธิบายมาคือกำจัด ส่วนถ้าหากว่าในกรณีในสภาพสวนนะมันเป็นทุกต้น ใบไม่สมบูรณ์ใบเล็กใบแคะแกน เรื่องนี้ตอบได้เลยครับว่านั่นเป็นเรื่องของ ความที่เราจะต้องเปลี่ยนระบบการบริหารจัดการดูแลใหม่เพิ่มความสมบูรณ์เพิ่มอินทรีย์วัตถุเพิ่มธาตุอาหารการปรับปรุงระบบของคุณภาพของดินเหมือนกับกล้วยไข่ คือถ้าเราจะต้องการเงาะให้เป็นพืชเศรษฐกิจที่เป็นผลตอบแทน เราก็ต้องปรับปรุงเหมือนกับปรับปรุงกล้วยไข่นั่นเองคือปรับปรุงความอุดมสมบูรณ์ของดิน ปัญหาเหล่านี้ก็จะแก้ไขได้นี่คือเรื่องที่อยากจะฝากไว้ในประเด็นสาระในส่วนของเกี่ยวกับเงาะหรือศัตรูที่เกิดแสดงในใบอ่อนในวันนี้ครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดครับคงจะต้องติดตามและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ฟังทุกท่านครับที่ติดตามรายการด้วยดีตลอดมาและก็ช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทที่ให้การสนับสนุนรายการตรงนี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกสาขาพบกันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ